สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Happy Lin Channel ค่ะ วันนี้นะคะหลินน่ะมาเฝ้าร้านที่ Mega Plaza แล้วข้างหลังหลินทั้งหมดเนี่ยคืออยู่ชั้น หก แล้วมันเซลล์อยู่ มันเป็นโอกาสดีเลยที่หลินจะได้ช้อปปิ้ง ของเล่นที่หลินอยากได้ ก็วันนี้แหละ มาดูกันว่าชั้น หก เนี่ยหลินจะโดนอะไรบ้างนะคะ ไปกันเลย คืองาน Mega Sale เนี่ยก็คือจะเอาแต่ละร้านเนี่ยขึ้นมา แล้วก็มาเซลล์ของต่างๆนะคะ เฮ้ย ดาบพิฆาตอสูร
สองเก้าเก้า
โจโจ้นะคะ เฮ้ยแผ่นรองเมาเท่มาก เอาจริง อยากได้อันนี้ Hunter x Hunter ตอนแมลง อยากได้อันนี้มากเลย <laughs> แต่มันไม่ได้อยู่ในหมวดงานเซลล์นะ แมว เฮ้ย อันนี้น่ารัก โดนแน่เลย คนเก็บแมวส้ม แมวลูกละหนึ่งร้อยบาทใช่ไหมคะ
อ่าอันนั้นใช่ครับ
ปกตินะคะ คือมันจะเป็นแบบกาชาปอง แล้วมันก็จะมีสุ่มลายพวกนี้ แล้วเราอะเป็นคนที่เก็บเฉพาะแมวส้มไง ทุกคน เพราะฉะนั้นหลินจะโดนอันนี้ไปหนึ่งลูก
ถ้าแมวมันก็จะมีแบบนี้กับแบบนี้ด้วย
<laughs>
เนี่ยครับ สองร้อยปิด
มีแบบนี้ด้วย <laughs> จำไม่ได้แล้ว แมวกวักซ้ายเรียกเงินอีกกวักอีกข้างหนึ่งเรียกการงานจำไม่ได้แล้วว่ากับข้างข้างไหนคือมันคืออะไรบ้าง ก็จะมีของต่างๆนะคะที่ร้านเขาถ่าย ถ้าเกิดเป็น figure ตัวที่หลินหาอยู่หลินก็อาจจะโดนอีก ก็เป็นได้ ใช่ แล้วก็มี figure ต่างๆ จะมีอีกร้านหนึ่งที่เรากลัวนะคะ ก็คือร้านแบบนี้ จริงๆเล็งตัวนี้มานานแล้ว <laughs> โทษนะคะ อุ๊ย เสียงอะไร ข้างใน ข้างในมีอะไรเหรอคะ
ข้างในมีฐานครับพี่ เป็นฐานครับ แล้วก็จะมีเหมือนเป็น เป็นป้าย เป็นป้ายตัวอย่างเงี้ยติดอยู่อะครับเป็นฐาน
อันนี้ปกติเท่าไหร่คะราคา
ตัวนี้ปกติอยู่ขายเก้าร้อยบาทครับ อันนี้คือเอามาเซลล์แล้วครับ
ลดไม่ได้อีกแล้วใช่ไหม
อันนี้ลดไม่ได้แล้วอันนี้คือแบบ
อันนี้หกร้อยห้าสิบคือสุดแล้ว
ใช่ครับอันนี้หกร้อยห้าสิบสุดแล้วครับ
เฮ้ย อยากได้
<laughs>
<laughs> คือมองมานานแล้ว
แก้มมันยุ้ยผมชอบ
โอนได้ไหมคะ
ได้ครับโอนได้ครับ
<laughs> โอนได้อีกเหรอ เหลือตัวเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ครับเลย
จัดไปหนึ่งกล่องแล้ว ทำไมวันนี้รู้สึกว่าหลินโดนแต่แมวสีส้มวะ คือจริงๆหลินหา figure ตัวอื่นด้วยนะ จริงๆแล้วหลินหา figure ตัวอื่นด้วย แต่ว่าหลินยังหาไม่เจอ ระหว่างนี้หลินก็ลองดูรอบๆอีกทีว่ามีอะไรที่แบบว่าเรายังแบบโดนอีกบ้างนะ คือหลินต้องบอกทุกคนก่อนว่าหลินโดนงานเนี้ยมาเยอะมากนะคะรอบที่แล้วหลินไปเจอตัวหลินไปโดนตัวนี้มาแล้วหลินสุ่มได้สีส้มก็รอดตัวไปถ้าเกิดไม่ได้หลินก็จะสุ่มจนกว่าจะได้นะเอาตรงๆเนี่ยก็จะมีเหลือแบบนี้เนาะที่ให้เปิดอันนี้คือลายแบบไหนอะมาใหม่เหรออ๋อมาเป็นแมวกวักแบบนี้นะคะเอาดีเปล่าวะทำไมมันสีแปลกๆเฮ้ยอยากได้แมวส้มแว่นตาอยากได้อันเนี้ยออเรนจ์จุยอ่ะเนี่ยคืองานเขาดีนะสามร้อยบาทอย่างเงี้ยเออคุณก็จะได้แบบเป็นแบบเนี้ยไปอันนี้เป็นน่าจะเป็นโค้กเหรออืมงานแบบนี้มีเปิดแล้วขายแยกหรือเปล่าคะอยากได้ที่เป็นอ่าออเรนจ์จุย
ยังไม่ได้เปิดที่ร้านไม่มีเปิดค่ะยัง
ต้องสุ่มเองใช่ไหม
จะมีแค่จะใช่จะมีแค่ชาเขียวอะค่ะตอนนี้มีชาเขียวอย่างเดียวที่ขายแยก
โอ้ชาเขียวอย่างเดียวที่ลินอ๋อลองโดนไปตัวหนึ่งแล้วก็ลองดูว่าจะได้ออเรนจ์จุยหรือเปล่านะเจอตัวที่ถูกใจทุกคน
ที่อเมริกาส่วนนี้ก็ดังฝั่งยุโรปเหมือนกัน
เอาดีไหมอะไรเนี่ยนี่เหมือนเป็นคลิปแบบซื้อของเป็นสีส้มแมวส้มเลยบัญชีเดิมใช่ไหมคะ <laughs> เรียบร้อยรับน้องกลับบ้าน <laughs> โอเคโดนไปเยอะมากเลยก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเปิดมาเนี่ยมีอะไรบ้างและได้อะไรบ้างนะคะไปดูกันค่ะเย้ตอนนี้หลินก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะพร้อมกับของมากมายนะคะสังเกตว่ามีเพิ่มถุงใหญ่ถุงนึงนะคะอันนี้ก็คือพี่ชายหลินซื้อมาให้หลินนะเป็นแผ่นรองเมาส์ให้ดูก่อนในคลิปอาจจะไม่มีนี่ฉันอวดก่อนเลยว่าฉันได้อะไรมาบ้างชั้นหกนะหนึ่งสองสามทึน My Hero อีกลายหนึ่งอันนี้ของพี่โบพี่โบเขาแน่นอนต้องเป็นลายเอ่อดาบพิฆาตอสูรอยู่แล้วต่อมานะคะก็คือของที่หลินได้มาวันนี้เอาอย่างนี้ก่อนอย่างแรกเลยก็คือกาชาปองแมวกาชาปองแมวอันนี้ไม่ได้เป็นแบบสุ่มนะคะเขาบอกว่าสามารถล้วงแล้วก็เลือกลายได้เลยหลินก็เลยหยิบได้เลยนะคะออกมาเป็นแมวนั่งแบบนี้เป็นไงล่ะท่านั่งเฟี้ยวป่ะ <laughs> เป็นไงแบงค์ท่านั่งเฟี้ยวป่ะ
เออตลกดี
ทำไมหลินต้องทำหน้าตามมันหลินจะเอามาตั้งไว้คู่กันกับแมวส้มของหลินที่อยู่ตรงนี้นี่ถ้าสังเกตหลินจะมีแมวอยู่ตรงนี้อีก ใช่จะเอามาวางเพิ่มอย่างที่สอง อันนี้ที่หลินไปเจอที่ร้านมาเป็นแบบสุ่มเหมือนกันนะ สุ่มแบบตามพวกนี้แต่ว่าหลินอะหยิบมาเลย หยิบก็คือหยิบในร้านมาเลยนะคะแบบที่เขาตั้งโชว์อยู่แล้วไม่อยากสุ่มอยากได้แบบที่อยากได้ก็คือแมวตัวสีส้มนะก็เลยซื้อแยกมาเลย โอกาสที่จะได้น้อยนะแล้วตัวนี้มันไม่น่าจะมีผลิตล็อตสองแล้วไงเราก็เลยแบบเออซื้อมาก่อน มาดูกันดิว่าเป็นตัวไหน คนรู้อยู่แล้วแหละ ใบ cer ของแท้ ของแท้ต้องมีใบนะคะมีการรับประกันนะคะพร้อมกับกล่องอันนี้สำคัญมาก การ์ดของแท้แล้วก็จะมีตัวนี้มา นี่แมวนอน นอนหรือว่าเป็นฮีโร่เปล่าก็ไม่รู้อ่ะเป็นซุปเป็นซูเปอร์แมน นะคะก็จะประมาณนี้ อ่ะตั้งนี้ นี่ก็จะได้แบบนี้ มันรัก <laughs> ไข่ดำ <laughs> มีไข่สีดำอุ้มๆด้วยนะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะที่หลินซื้อเอ๊ะทำไมวันนี้หลินได้แต่แมวมา ส่วนอันนี้หลินอยากให้ทุกคนดูมาก มันเป็นแมว candy candy นะคะ ก็คือเป็นแมวแบบของหวานหรือว่าน้ำผลไม้ต่างๆนะอันนี้เป็นสุ่มเพราะว่าตอนแรกหลินถามแล้วว่าหลินอยากได้แมว orange juice บอกว่าที่ร้านมีขายแยกเปล่าจะซื้อเขาก็บอกว่าไม่มีเลยตัวนี้มีแต่ชาเขียวที่ขายแยกนะคะหลินก็เลยบอกเขาอ่ะลองก็ลองตัวหนึ่งไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปหาเทรดในกลุ่มก็ได้ อ่ะใบ cer อยู่ในนี้นะคะ ตอนนี้หลินได้มาเรียบร้อยแล้วหลินอยากได้แมวส้ม แมว orange แว่นนะฮะ ขอเถอะ เห็นแวบๆว่าสีส้มแล้ว เฮ้ย ได้แมวส้ม เฮ้ยจริงๆทุกคนหลินสุ่มอะไรหลายๆรอบหลินได้แมวส้มบ่อยมากอย่างที่บอกนะตัวโชว์อ่ะอันนั้นสองตัวนั้นหลินก็สุ่มเองหลินก็ได้แมวส้มแมวกวักอันเนี้ยอันนี้เป็นคอลเลกชันเดียวกันเดี๋ยวให้ดู ตัวนี้อันนี้หลินสุ่มเองเลยก็ได้สีส้มเป็นแมวกวักเงินอันนี้เป็นแมวเมลอนเป็นสีส้มเหมือนกัน
เมลอนอะไรน้ำส้ม
เออ โทษที <laughs> แมวอ่า orange juice นะคะอ่าน้อง orange juice โอ้ยน่ารักอะคือ หลินบอกหน้าร้านอยู่ว่าหลินจะได้จริงเหรอเขาบอกว่าก็ขอให้สมหวังนะคะ ดีใจมากส่วนอันนี้ใบ cer ใบน้องนะคะอ่ะสงสัยใช่ไหมว่าทำไมไม่มีแว่น เดี๋ยวหลินหยิบแว่นมาให้ดู แว่นอยู่ในถุงนี้นะคะสำหรับใครที่แบบ ใส่แว่นจะได้เป็นพี่น้องกับหลิน ตอนแรกหลินจะซื้อแยกแล้วเขาไม่มีขาย เขาบอกว่าตัวนี้ไม่ไม่มีใครเอามาขาย เอามาขายแบบขายแยกขายปล่อย ในที่สุดฉันก็ได้แมวส้มมา มีประมาณหกเจ็ดกล่องนะหลินเลือกหนึ่งในนั้นอะโคตรดีใจแว่นเดียวกันเลย <laughs> อ่ะ จะได้เป็นแว่นพี่แว่นน้องนะ ใส่แว่นด้วยกัน ตะดาน ใส่แว่นก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แมวส้มของแท้แน่นอน มันหลินเลยอ่ะ ดูดิ แว่นเดียวกันเลย ก็จะประมาณนี้นะ แล้วก็มีอย่างหนึ่งนี่ก็คือแมว แมวส้มเหมือนกัน แมว แมวใช่
เสือชัด
แมว มันคือแมว ไม่รู้สิหลินเรียกว่าแมวไว้ก่อน แมว
มันเขียนอยู่ว่าไทเกอร์
มันชอบมันเหมือนแมวสีส้มลินขออนุญาตแกะนะคะ แกะออกมาก็จะเป็นแบบนี้ เห็นเขาบอกว่ามีตัวฐานด้วย ตัวฐานที่ใส่ตัวน้องสิงโต เอ้ย น้องสิงโตแล้ว น้อง เสือก็ได้ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแกะแบบ นี่ เรียบร้อยนะคะ น้องหาว อันนี้ชอบมาก อันนี้ อันนี้แพงนะ เขาบอกว่าลดจากเกือบ หนึ่งพัน มั้ง ลดจากพันบาทเหลือ หกร้อยห้าสิบ บาทนะคะ หลินก็ได้จากงานเซลล์หมดมาหมดเลยนะ ทั้งหมดนี่นะคะ ก็ อย่างที่บอกนะคะ งานเซลล์เนี่ย มันมีนานๆทีมีครั้งนะ ยังไงทุกคนก็ต้องไปตาม ถ้าเกิดใครอยู่ที่แบบแถวกทมก็แนะนำนะคะ เพราะว่านอกจากอ่า figure แมวที่หลินได้มาแล้วนะ มันมีพวกอ่า figure กันพลา แล้วก็สินค้าต่างๆ hot toy ก็มีนะ งานป๊อปก็มีอย่างที่หลินให้ดู มันจะเป็นงานที่แบบว่ารวมของเซลล์มา แต่ไม่ใช่เป็นของ dead stock นะ ต้องบอกก่อนว่าเป็นของที่แต่ละร้านตั้งใจจะเอามาเซลล์ให้ลูกค้าเองนะคะ อือหือ สำหรับวันนี้หลินก็ ประมาณนี้นะคะ ก็ได้มา happy มาก รู้สึกเป็นวันแมวส้มของหลินเลยที่แบบว่าเป็นคอลเลกชันที่หลินได้แมวส้มหมดเลย และหลินก็ให้ทุกคนเปิดดูว่า เฮ้ย เปิดที่ช่องตัวเองไม่เกลือนะจ๊ะ <laughs> โอเค ไปแล้วทุกคน สำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้ายังไงใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้หลินด้วยนะฮะ กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดตอนต่อไปนะคะ แล้วก็สำหรับนี้ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย และเจอกันคลิปหน้านะคะ มีอะไรคอมเมนต์เข้ามาเยอะๆนะ บ๊ายบาย